กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ <coughs> เกมหุ่นยนต์ของเราเนะ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน O Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรสุดท้ายใหญ่มีหมดนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรก็แล้วแต่เนาะ เว็บไซต์ไลน์แอดเฟซบุ๊กตามนี้ครับ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะ ก็คลิปนี้นะครับผม มีน้องคนนึงถามใน stream ก็เป็นคำถามที่ดีมากเนาะผมก็เลยมาทำคลิปชี้แจงเลยว่า เฮ้ยเล่น buff ธาตุไหนดีกว่ากันพี่นะฮะณเวลานี้และตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็ได้มีคำตอบนะว่าธาตุไหนดีนะฮะผมก็ มีอยู่ธาตุเดียวนะที่แข็งแกร่งมากครบเครื่องทั้งเรื่อง heal buff แล้วก็ damage ครบเครื่องเลยนะฮะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอีกธาตุหนึ่งนะประมาณนั้น ก็มาดูกันว่าเป็นธาตุไหนบ้างนะฮะ ให้ดูเลยนะผม อธิบายเลยนะครับผม ทำไมยกให้ธาตุน้ำเป็นธาตุที่ ใครจะเล่น buff นะฮะ มันลงสนามได้5ตัวใช่ไหม5ตัวจะได้ buff ธาตุใช่ไหมที่ดีที่สุดนะตอนนี้เพราะว่าถ้าอย่างละธาตุ มันไม่มีธาตุมืดใช่ไหมบางคนหายาก buff อย่างละธาตุ มันจะเยอะสุดเนาะ อันนี้ถ้า buff ธาตุใดธาตุหนึ่งอย่างเงี้ยไฟน้ำอย่างเงี้ย มันจะได้ buff ที่ดีที่สุดในการต่อสู้นะครับผม ธาตุที่ดีที่สุดคือธาตุน้ำนะฮะผมจะบอกให้เพราะอะไรนะฮะ ใบหน้าทะเลนะฮะ สามารถเป็น damage ได้นะฮะคอยช่วยตัวนี้นะฮะเซเลมนะฮะ เซเลมเป็นตัว damage ที่ดีมากนะฮะ ซึ่งได้ตัวซ้ำเป็นดาวแดงยิ่งดีไปใหญ่นะฮะแต่ถ้าจะเล่น buff ธาตุก็แนะนำให้ปั้นเซเลมเป็น damage หลัก แล้วก็เอาอะไหล่นะฮะพวก4ดาวนะฮะ ถ้ามีซ้ำดาวแดงแล้วก็เอาอะไหล่ยัดไปเป็น2ดาวแดงนะฮะแล้วก็รอเซเลมต่อนะครับ เซเลมเป็นตัวที่ดีมาก damage ละลายแทงได้นะ3ตัวหน้า แล้วก็มีเป้าเดี่ยวที่เป็นกงจักรหมุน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 นะ ก็จะแรงมากละลายแทงได้ดี แล้วก็ เหตุผลเพราะให้ธาตุน้ำเพราะมีกูเลนลากันเล็กดีนะครับตัวนี้จะเป็น buff ATK 22% นะฮะสูงสุด 30% เลยนะ ก็มีทั้ง heal มีทั้ง buff นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลด skill สุดท้ายให้ได้ เพราะว่ามันจะ heal ตัวเลือดต่ำด้วยนะฮะก็จะมี heal ประมาณ2 heal คือ heal มูกับ heal เป้าเดียวเลือดน้อยนะฮะแต่ละ turn นะครับผมเนาะตัวนี้ มันจะ buff ให้ตัวนี้ได้แรงขึ้นนะสเลมแรงขึ้น 2มีตัวอย่างใบหน้าทะเลนะฮะ ใบหน้าทะเลจะเป็น damage ได้นะครับผมเป็น damage สำรองได้มี ความรุนแรงใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็สามารถละลาย ศัตรูแถวหน้าใช่ไหม เซเลมก็แถวหน้าก็จะช่วยทำให้ศัตรูแถวหน้าละลายเร็วไวนะ มันจะละลายไวแล้วก็ ที่เหลือนะฮะก็จะมีพวกแท้ง แล้วก็เอา เบียกนะฮะอันนี้ชื่อเบียก เบียกนี่สามารถ เอามา ยืน buff เกาะแตกได้ครับ ตัวนี้ดีนะฮะเอาไว้ buff เกาะแตกนะฮะ ยืนได้ มันก็จะมีเกาะแตกมี damage แถวหน้า 2 ตัวนะฮะมี buff ATK มีเลือด แทงใช้ตัวนี้ได้นะฮะจะใช้ตัวนี้ก็ได้ SP t o s s y ก็ได้แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น buff ธาตุจริงๆนะฮะ ปั้น 3 ตัว ก็คือเซเลมนี้จะปั้นเป็น damage หลักนะฮะ ใบหน้าทะเล damage รองนะฮะ กูเลนไม่ต้องปั้นเยอะขอให้ปั้นแค่เลเวล61นะฮะ เหมือนเบียกนะฮะ ไว้ buff อย่างเดียว ส่วนแทงก็ 61 ไว้ชนนะฮะประมาณนั้นเซเลมก็ 81 ใบหน้าทะเลก็ 81เนาะประมาณนี้ช่วงเริ่มต้นนะสำหรับ beta นี้คือผมยกให้ ธาตุน้ำนะฮะเพราะว่าธาตุไฟนะฮะ ธาตุไฟกูเลนใหญ่นี่ก็คือเก่านะฮะบาง มันก็ไม่ได้บางหรอกมันก็หนาอยู่นะฮะแต่ว่า มันก็เจาะเข้าไม่มีโล่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็กูเลนละกันปีกบิน กับกูเลนละกันนี้ก็ มันมีแต่ damage นะครับผม มันไม่มี heal ช่วยนะฮะ มันมีแต่ damage แล้วมันก็บางนะฮะ ยิ่งแต่ว่าปีกก็โอเคอยู่แต่ว่ากูเลนละกันนี่บางบาง แทงก็อยู่ไม่ได้ไม่มี heal นะฮะแล้วก็เอนกิก็เป็น damage ไม่มี heal เลยครับ พอมันไม่มี heal แล้วเล่น buff ไฟไปมันก็ ใช่ไหมรอวันตายอย่างเดียว สู้ธาตุน้ำไม่ได้ธาตุน้ำคือ มีครบทุกอย่างครบนะฮะ ลดเกราะ damage แถวหน้า เพราะว่าอย่าลืมนะว่าศัตรูแถวหน้า มันจะเป็น PVE เนาะ PVE ศัตรูแถวหน้ามันจะมาเป็น 3 2 อะไรเงี้ยครับ ยิ่งละลาย นี่ออเซเลมนะฮะละลายกับใบหน้าทะเลยิ่งไวยิ่งดีนะฮะ แล้วก็ ธาตุดินก็มีเก่งอยู่ตัวเดียวใบหน้าปัตตภีนะครับแล้วก็กายเทพเจ้านะฮะ อันนี้มองข้ามไม่ได้นะ ผมลองใช้กันแล้วนะ ดาวแดงนะฮะผ่านได้สบายๆ มีคนใช้เลเวล 81 นะฮะผ่านด่าน5-40 ได้นะฮะตัวนี้ ส่วนธาตุมืดก็มีแค่ 4 ตัวทำอะไรไม่ได้ถูกไหม แล้ว buff ที่รองลงมาคือแนะนำธาตุลมนะฮะธาตุลมทำไมถึงแนะนำนะฮะ หนึ่งตัวนี้กูเลนลากันเล็ก แทงเทพตัวนี้นะครับมีโล่ barrier นะค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะฮะ กลางโล่ตลอดเวลานะตัวนี้นะฮะ มีโล่ใช่ไหมแล้วก็มีตัว damage นะตัวนี้แรงจัดมากแต่บางนะ แรงจัดแต่บางนะตัวนี้ แต่ยังไงก็ทำ damage ได้ ใช่ไหมมีแท้งคอยกันให้ ฮูซักเป็น damage SP ไอเซอร์นะฮะ buff นะฮะมี heal นะฮะใบหน้าสวรรค์กลาง field นะฮะทำให้แรงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น ที่น่ากลัวเพราะว่ามันมี heal ไง มันมีเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ กุเรลการเล็กแท้ง1ตัว damage 1ตัวกลาง field 1ตัวก็เป็น3ตัว SP ไอเซอร์4ตัว ถ้าไม่พอเนี่ย ถ้าฮิวไม่ทันนะฮะ เด้งเลือดให้กูเรลการแท้งไม่ทันก็ใช้ตัวไอเซอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งได้เลยครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสรุปเลยนะว่า อยากจะเล่น buff นะสมมติน้องๆคนไหนที่อยากจะเล่น buff ธาตุน้ำทีมเดียวกันเลยนะฮะ อะไรต้องยัดให้กับตัว damage ก่อนนะฮะอย่างธาตุน้ำนะฮะอะไรที่จะทำขึ้นดาวต้องเป็นตัว damage ก่อน นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงกดผิดอีกแล้ว นี่ฮะ ต้องยัดให้ตัวเซเลมนะฮะ แล้วก็ค่อยมาใบหน้าทะเลทำตามลำดับเนาะ ส่วนธาตุลมรองลงมาที่น่าเล่นที่สุดก็คือยัด damage ให้ฮูซักก่อนนะฮะ ฮูซักตายยากเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ ยัดอะไรทุกอย่างครับให้ฮูซักให้เป็น2ดาวแดงพอรอฮูซัก ตัวซ้ำค่อยเป็น3ดาวแดงเนี่ย เพราะอะไรมันจะไม่พอนะฮะ นอกนั้นก็กลางโล่ใช้เวลธรรมดาไปนะฮะ ประมาณนี้เลยแล้วมาดูกันว่าทำไม มันคืออะไรพี่ buff เผ่าอะไรมันคืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาเราเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม รอสักครู่นะครับ อ่ะทำไมมันโหลดช้า ปกติมันต้องเร็วกว่านี้ อ่ะเนี่ยครับ buff ก็คือตรงนี้เลยครับเห็นไหม อยากจะเอา buff ห้าสี เนี่ย ที่เข้าทีมคุณสมบัติต่างกัน5ตัวนี่เห็นไหม นะฮะ อันนี้จะดีสุดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาอยากได้ buff 15ตรงนี้กันก็จะเป็น ธาตุเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยครับผม เล่นไปนะ เหมือนกัน4ตัวเนาะ ประมาณนี้ ก็จะเป็น buff ธาตุน้ำดีที่สุดนะครับผม เพราะน้ำจะมีตัวละครครบเนาะ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครบนะครับผม แต่ก็ผมไม่ได้เล่น buff เผ่าเลยนะ ผมเล่นใส่เต็มเหนียวเลยฮะเนี่ย ผมอาศัย buff ของไอตัวนิวเทพนะฮะ buff ATK เอาอย่างเดียว เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้แหละครับ buff ก็แนะนำ buff ธาตุน้ำนะฮะ buff ล้วน buff สีนี้ก็แยกยากเหมือนกัน เนี่ย buff กันแมงที่เข้าทีมคุณสมบัติเหมือนกัน5ตัวเนี่ยมันจะได้ buff 25% เนี่ยที่เขาจะเล่นกันนะฮะ อันนี้แค่4ตัว พูดผิดขออภัยนี่คือ buff อันสุดท้ายเนี่ยที่เขาจะใช้กัน ว่าถ้าผมทำได้ 25% แล้วเป็นธาตุนะไอตัวนี้เนี่ย ไอตัวนี้เป็นธาตุน้ำใช่ไหม มันจะ buff อีก ส่วนตัวมันจะ buff ของมันเองอ่ะ 22% ให้กับเพื่อนเรานะฮะแล้วก็คิดดูอ่ะ 22% บวก 25% ก็เป็น 47% นะ แรงเลยนะ แล้วก็ damage ธาตุน้ำเซเลบยิงแรงมากเพราะฉะนั้น buff ที่ดีที่สุดของธาตุก็คือ buff ธาตุน้ำนะฮะ จริงๆนะฮะ ประมาณนี้ เพราะว่า อย่างเงี้ยจะให้ดูเลยว่าทำไมอันนี้มันเป็นธาตุน้ำถูกไหม แล้ว skill มันเนี่ย skill มันอยู่ไหนวะนี่ไง skill มันนะฮะทำการโจมตีเพิ่มการโจมตี 22% ต่อเนื่อง 2 รอบ แล้วถ้าอัพเลเวล 3 30% เลยนะ แล้ว 30% บวก 25% ก็เป็น 55% แรงไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปเลยเล่นทีมอะไรนะฮะเผ่าไหนที่ดีที่สุด แล้วก็ buff ดีที่สุดนะฮะ ก็คือเผ่าธาตุน้ำมีตัวละครครบเครื่อง นะฮะไม่ว่าจะเป็น tank เป็น damage เป็น heal buff แล้วก็เป็น มีเกราะแตกด้วยเบียกนะฮะเกราะแตก โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนอยากจะเล่นทีมไหนก็มีตัวละครครบ อยากมีตัวละครทีมน้ำครบ ก็จัดทีมน้ำได้เลยครับผมรับรอง ได้แบบ ยิ่งมีดาวนี่ยิ่งไปด่านยิ่งไกลนะครับผมเนาะ แล้วก็อะไรก็อัพให้กับตัว damage ก่อนนะประมาณนี้เนาะ ง่ายๆนะครับสำหรับ การ buff เผ่าไม่ยากนะฮะใช้ buff เผ่าไหนดีก็ผมแนะนำเลยตัวธาตุน้ำนี่แหละ เอาไปใช้กันนะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ณเวลานี้ beta นี้ก็คือธาตุน้ำนะมีรองลงมาก็เป็นธาตุเขียวเนาะ ยังไงก็เอาไปใช้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม